อยากให้ดูคุณนานาที่เป็นข่าวเรื่องเงินสี่ร้อยล้านเขาจะผ่านไปได้ไหม
นานาขอโอกาสในการทำงาน แล้วก็ทำหน้าที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบต่อไปค่ะ
คือพื้นดวงเขาอ่อนแรงมากๆเลยนะครับเวลาสองสามปีเนี่ยก็ มองว่าเหมือนเราเป็นโหรเนาะก็คือผู้รักษาหมอดูอะหมอแปลว่าผู้รักษา ก็ถ้าอะไรที่พูดไปแล้วแล้วมันไม่เกิดประโยชน์คือรักษาเขาไม่ได้อะเพราะว่าผมมองมิติดวงเขามันเหมือนคน ถ้าพูดเหมือนคนที่ไปหาหมอคือเป็นมะเร็งแล้วสุดท้ายแล้วไปหาหมออะมันไม่รู้จะรักษาอย่างไงมันก็คงเป็นธรรมชาติบำบัดปล่อยให้เวลาเป็นตัวจัดการอะไรเงี้ยนะก็เอาเป็นว่าผมไม่ทายดีกว่า <laughs> ผมไม่รู้จะทายไปแล้วมันเกิดประโยชน์อะไรกับเขานะ ส่วนไอ้ว่าดวงนะครับเขาเกิดช่วงพิจิกธนูทั้งสองท่าน ก็อ่อนแรงทั้งคู่นะพิจิกธนูไงโดนเรื่องความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวแล้วก็การเงิน แล้วก็เกิดในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มันจะมีช่วงสามปีเนี่ย สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยอันนี้ต้องระวังนะครับเรื่องของสุขภาพแล้วก็การงานนะครับผม โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาเนี่ยจะเซ็นจะค้ำประกันจะปล่อยเงินกู้จะให้เงินกู้ใดๆก็ตามเนี่ยระวังหมดเลยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับอะไรที่มันเป็นปัญหานะก็พยายามรีบแก้ไขมันอย่าให้ปัญหามันหมักหมมหรือว่ามันทับถมจนกระทั่งเราแก้ไขมันยากหรือแก้ไขไม่ได้นะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับขอให้หาเงินมาใช้หนี้ได้หมดแล้วกันนะครับสุดท้ายอย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม